ในความเดิมจากตอนที่แล้วไอโจของเราก็ได้ไป spark กับสาวคนหนึ่งจนทำให้ได้เมียใหม่มาอีกคน แต่ว่านะสาวที่ไอโจเอาเข้าตี้มาเนี่ยก็เป็นสาวสายกินแซบไอโจก็เลยตัดสินใจชวนเมียเมียทุกคนเนี่ยนะอ่าไปออกอีเวนต์แข่งกินโจอ่าเพื่อที่น้องเนี่ยจะได้มีบทกับเขาบ้างแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงมาฟัง spoil ได้ในรัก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 เธอหมดหัวใจจากแฟนสาวร้อยคนซีซั่นสอง ชื่อแม่งยาวชิบหายเลย <laughs> เออแล้วเมะเนี่ยมันมาตอนใหม่แล้วกูเพิ่งจะได้ทำ <laughs> และเรื่องราวก็มาถึงวันงานแข่งกินโจอ่าโดยงานนี้เป็นงานแข่งกินโจที่ยิ่งใหญ่มาก โอ้ เหี้ยใหญ่จริงๆ <laughs> กูขอแตะตัวนิดนึงได้ป่ะ <laughs> เพื่อจะเอาเข้าตี้ <laughs> พอเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกานะอ่าก็มาเริ่มการแข่งขันคัดเลือกกันเลยดีกว่าอ่าโดยรอบนี้จะเป็นการแข่งขันกินข้าวแต่คงจะไม่ให้กินข้าวเปล่าอย่างเดียวหรอกอ่าเดี๋ยวก็อ้วกแตกตายกันพอดีโดยกรรมการของเราเนี่ยนะอ่าก็ได้เตรียมกับข้าวไว้ให้แล้วแต่ว่าจะไม่นับกับข้าวที่กินไปนะอาจจะนับแค่ข้าวอย่างเดียวและหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาทางฝั่งเราเมียเมียนะอ่าก็เกิดปัญหาขึ้นเพราะน้องคุรุมิของเราเนี่ยจะขอลงแข่งคนเดียวตั้งแต่รอบแรกยันรอบสุดท้ายเลยน้องไม่ยอมแข่งกับใครทั้งนั้นเพราะน้องคนเดียวเนี่ยก็ชนะได้ละอินด่ากูได้ยินอินด่ากูขึ้นเลย <laughs> สบอสบอ ต่อยแม่ง เฮ้ยใจเย็นอ่ะไอโจของเรามาห้ามไว้ทันนะอ่าก็เลยพูดไกล่เกลี่ยให้แล้วพูดไปพูดมานะไอโจของเราเนี่ยจะขอลงแข่งกับน้องคุรุมิในรอบแรกนี่เองพอตกลงกันได้แล้วเนี่ยก็มาลงแข่งไอโจกูก็จ้วงเอาจ้วงเอาเลยหันไปดูน้องอีกทีน้องกูอยากกินหมูน้ำตกเฉยเลย <laughs> เห็นกับข้าวที่กรรมการเตรียมไว้ให้อ่าน้องอยากกินไอโจของเราก็เลยเตือนสติน้องไปว่าตอนนี้เรามาแข่งกินจูกันนะเราไม่ได้มาหาของกินแซ่บๆจนน้องในสติน้องก็เริ่มจ้วงข้าวทันทีแต่ในระหว่างที่น้องกำลังจ้วงข้าวนั่นเองไอโจของเราก็เหมือนจะคิดแผนการอะไรดีๆออกนะแล้วหลังจากนั้นไอโจของเราก็เดินไปตักหมูน้ำตกมาให้น้องพอน้องเห็นหมูน้ำตกน้องก็จ้วงเอาจ้วงเอาเลย <laughs> ไอสัตว์กินแซ่บ <laughs> แซ่บแล้วทีนี้มีหมูน้ำตกอ่ะ และในระหว่างที่น้องกำลังกินข้าวพร้อมกับกับข้าวหมูน้ำตกแซ่บๆของน้องเนี่ยก็ไปสะดุดตากับไอ้พวกกิ๊กกี้ตัวละสี่ร้อยบาทนะจ้างมา <laughs> เออค่าแรงขึ้นแล้วอ่ะต้องเพิ่มให้มันสี่ร้อยบาทอ่ะไอ้พวกเรากิ๊กกี้ที่จ้างมาสี่ร้อยบาทเนี่ยก็นินทาพวกแก๊งพระเอกนะว่าบ้าหรือเปล่ารอบนี้เขาแข่งกินข้าวเขาไม่ได้แข่งกินกับข้าวกินกับข้าวเยอะๆเดี๋ยวก็กินไม่ไหวหรอกแถมถ้ายังกินแบบนั้นไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงก็แพ้อยู่ดีไอ้โจกูได้ยินไอ้โจกูขึ้นเลย <laughs> ด่ากูได้แต่ห้ามด่าเมียกูเว้ย <laughs> เดี๋ยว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 กูตีแม่ง <laughs> อย่าใจเย็นอ่ะอินดาของเราที่เห็นผัวเริ่มห้าวเนี่ยก็เข้ามาห้ามมวยไว้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวจะตายคาตีนเขาซะก่อน <laughs> อ่ะส่วนน้องกูรุมิกูไม่สนใจอะไรเลยแม่งกินแซบอยู่อย่างเดียว <laughs> กินแซบไอ้เหี้ยเอาซะกูหิวเลย เดี๋ยวภาคจบกูต้องไปหาหมูน้ำตกมากินบ้าง เออแต่การที่ไอโจโวยวายเนี่ยก็เพื่อเป็นจุดสนใจให้พวกกิ๊กกี้คนอื่นมองมาทางน้องพอไอพวกกิ๊กกี้ตัวละสี่ร้อยบาทเห็นน้องกินข้าวกับหมูน้ำตกแซ่บๆเนี่ยไอพวกกิ๊กกี้เนี่ยก็อยากจะกินบ้างอ่ะไอพวกกิ๊กกี้ตัวละสี่ร้อยบาทที่จ้างมาเนี่ยก็เริ่มไม่สนใจข้าวละไม่สนไม่สนละอ่าเห็นน้องกินกับข้าวแซ่บๆเนี่ยไอพวกกิ๊กกี้เนี่ยก็อยากจะกินหมูน้ำตกกับเขาบ้างไอโจของเราที่เห็นพวกกิ๊กกี้ติดกับเนี่ยไอโจของเราก็เริ่มจ้วงข้าวทันทีโดยมีเหล่าเมียเมียเนี่ยมาคอย support ตักข้าวให้โดยผู้ชนะในรอบเนี้ยแน่นอนนะว่าก็เป็นทีมใครไปไม่ได้นอกจากทีมไอโจและเหล่าเมียเมียของเขาแต่ก็ยังไม่หมดนะอ่าเพราะว่ามีทีมอื่นเนี่ยผ่านเข้ารอบมาเหมือนกันซึ่งก็คือทีมแก๊งกอริลลาจากซีซั่นที่แล้วนี่เองอ่าผ่านเข้ารอบมาด้วยแต่ก็มีนักแข่งกินจุระดับเทพที่ผ่านเข้ารอบมาเหมือนกันและซึ่งก็คือจังโก้นั่นเอง มึงเป็นตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ซึ่งบอกจังโก้เนี่ยมันก็เป็นนักแข่งกินจุอันดับหนึ่งของโลกด้วยแถมมันก็ยังโชว์โหดด้วยการลงแข่งคนเดียวอีกพระเอกกูก็ชิบหายละทีนี้เหี้ยแม่งส่งตัวเหี้ยแล้วมาแข่งกับกูเนี่ย ซึ่งรอบแรกเนี่ยก็เป็นการแข่งขันกินจุอาหารที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานซึ่งอาหารที่จะแข่งกินในรอบนี้ก็คือชานมไข่มุกนั่นเองไอ้เหี้ย <laughs> พระเอกกูกลับบ้านแล้วสัตว์ ประวัติศาสตร์ยาวนานคุยอะไรแม่งแข่งกินชาไข่มุกไอ้เหี้ยมึงจัดแค่ปีสองปีนี้อะ <laughs> เออแต่เลือกไม่ได้นะอ่ะเขาให้แข่งแบบนี้ก็ต้องแข่งแต่ไอโจของกูก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วจะเอาไงล่ะอีนี่ก็จะแข่งคนเดียวให้ได้เลยไอ้เหี้ยแม่งจะฉายเดียวอยู่นั่นเลย <laughs> ไอ้เหี้ยจะโชว์เทพไม่ได้เลยอ่ะ แต่เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระให้น้องคุรุมิของเราเนี่ยน้องชิซุกะของเราก็จะอาสาลงแข่งในครั้งนี้เองอ่ะ และแล้วก็ถึงเวลาแข่งขันทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตากินนะโดยบอกจังโก้เนี่ยก็โชว์โหดยกแก้วเทใส่แบบไม่เคี้ยวส่วนทางเมียไอโจกับแก๊งกอริลลาของเราเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันจนผ่านไปสิบแก้วทั้งสองทีมก็เริ่มจะเมื่อยกรามแล้วเพราะไอชาไข่มุกเนี่ยมันเหนียวมากเคี้ยวเยอะไปหน่อยส่วนน้องชิซุกะของเราก็ชิวๆนะเคี้ยวแก้มป่องเลย <laughs> อ่าน้องน่ะไม่รู้สึกเมื่อยกรามแม้แต่น้อยเลยแต่เรื่องนี้ไอโจของเราก็อธิบายได้นะว่าทำไมน้องของเราถึงไม่เมื่อยปากซึ่งก็มาจากขนาดตัวของน้องที่ตัวเล็กนั่นเองอ่าจึงทำให้ปากของน้องเล็กด้วยทำให้การกินของน้องในแต่ละคำเนี่ยน้องก็ต้องเคี้ยวมากกว่าคนอื่นๆสรุปก็คือน้องชิซุกะของเรากินเหมือนตัวกระรอกนั่นเอง <laughs> ไอสัตว์เหตุผลแม่งอย่างกาวเลยเฮีย อ่ะและหลังจากนั้นทุกทีมก็กินกันจนหมดนะโดยไม่มีใครตกรอบในรอบนี้และแล้วก็มาถึงรอบต่อไปนะซึ่งรอบนี้ก็คือการแข่งซูชิโดยรอบนี้ เอ ไอ ของเราก็จะอาสาลงแข่งคู่กับคุรุมิให้เองโดยแต่ละคนเนี่ยก็ตั้งหน้าตั้งตากินกันอย่างเดียวแต่ เอ ไอ ของเราก็มีการกินแบบมีประสิทธิภาพของเธอนะซึ่งก็คือการสวบแบบไม่เคี้ยวนั่นเองส่วนทางฝั่งแก๊งกอริลลาของเราเนี่ยก็ speed การกินเริ่มตกแล้วและแล้วก็มาถึงคำสุดท้ายซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่บอกจังโก้กับ เอ ไอ ของเราแล้วใครจะเป็นคนที่กินซูชิคำสุดท้ายได้ติดตามชมต่อในสัปดาห์หน้า ก็ได้ว่าแม่งเหนื่อยเหี้ยมาต่อแล้วคนที่กินคำสุดท้ายได้ก็คือบักจังโก้ของเรานั่นเองส่วน เอ ไอ ของเราเนี่ยก็เริ่มมือแข็งกินไม่ไหวนะทางอีกอริลลาตัวบอสของเราที่เห็น เอ ไอ มือเริ่มแข็งเนี่ยก็เริ่มจะกินตีตื้นขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้ไม่ดีแน่ เอ ไอ ของเราจะทำยังไงล่ะ เอ ไอ ของเราก็ได้รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอคิดได้และแล้ว เอ ไอ ก็คิดอะไรดีๆขึ้นมาโดย เอ ไอ ของเราเนี่ยก็จะใช้กฎของการเอาตัวรอดของสิ่งมีชีวิตโดยเมื่อสิ่งมีชีวิตรู้สึกว่าตกอยู่ในอันตรายเนี่ยก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้มีชีวิตรอดซึ่งก็หมายถึงการกินด้วยพอ เอ ไอ ของเราคิดได้ เอ ไอ ของเราก็วิ่งขึ้นที่สูงเพื่อจะกินซูชิคำนี้เพราะ เอ ไอ ของเรากลัวที่สูงอ่า เอ ไอ ของเราก็เลยคิดว่าตรงนี้นี่แหละน่าจะอันตรายแล้วล่ะสำหรับเธอจนเธอมีอาการกลัวๆตัวเริ่มสั่นนะอ่าเธอก็เลยตัดสินใจกินซูชิคำสุดท้ายได้สำเร็จแต่ก็เพราะว่า เอ ไอ ของเราอยู่ที่สูงเนี่ยนะอ่า เอ ไอ ของเราเนี่ยลงมาไม่ได้ <laughs> ลำบากพระเอกกูต้องไปเอาลงมาอีก <laughs> มึงอย่าหาทำได้เหี้ยขึ้นที่สูงเนี่ยเหี้ยลำบากกู <laughs> อ่ะจนมาถึงรอบถัดมานะซึ่งรอบนี้ก็เป็นการแข่งกินของเผ็ดคนที่มาช่วยคุรุมิก็คือซุคุริแต่กูเรียกว่าซุคุรุไปแล้วเพราะฉะนั้นกูจะเรียกว่าซุคุรุละกันอ่ะไอ้เหี้ยลิ้นเริ่มพันเลย <laughs> เออกับอินดาแต่แม่มันก็ตัดรอบนี้ออกนะเพราะว่าเฟไม่พอ <laughs> มึงตัดแบบนี้เลย <laughs> ไอ้ตัดเสียงกูเริ่มลงแล้วเออพอดีเหมือนกันแหละ <laughs> กูก็ขี้เกียจพากเหมือนกันอ่ะแล้วแล้วก็มาถึงรอบสี่นะซึ่งรอบนี้ก็คือการแข่งกินเค้กซึ่งรอบนี้เนี่ยเจกับฮิคาริของเราก็จะลงแข่งช่วยน้องเองทางบอกจังโก้ของเราก็กินไม่หยุดนำโด่งมาโดยตลอดส่วนอีกอริล่าตัวบอสของเราก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันฮิคาริของเราก็เลยคิดวิธีเตะตัดขาอีกอริล่าตัวบอสนะโดยฮิคาริของเราบอกว่าถ้ากินของหวานเยอะแบบนี้เริ่มจะกลัวอ้วนขึ้นมาแล้วสิจนอีกอริล่าตัวบอสของเราเริ่มกลัวเหมือนกันแต่ก็ไม่ใช่อีกอริล่าตัวบอสคนเดียวนะที่กลัวเจ๊ของเราก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้เจ๊ของเราเริ่มน้ำหนักขึ้นมาเยอะแล้ว <laughs> ฮิคาริกูคิดไปคิดมาเออช่วงนี้กูก็เริ่มจำมั่มแล้วเหมือนกัน <laughs> ไอสัตว์เตะตัดขากันไปเตะตัดขากันมาเหี้ยเตะตัดขาตัวเองเหี้ยชิบหายหมด <laughs> อินดาของเราก็เห็นความปัญญาอ่อนของอีสองแม่ลูกคู่นี้อินดาของเราก็เลยกะว่าจะด่าบัฟสักหน่อยอ่ะไขมันที่พวกมึงกินไปน่ะอ่ามันอาจจะไปกองตรงนมก็ได้นมจะได้ใหญ่ๆไงพอเจ๊กับฮิคาริของเราได้บัฟมาแล้วก็สู้ตายจะได้มีนมใหญ่ๆไว้อวดไอโจไงอ๋อเจ๊กับฮิคาริของเราเนี่ยนะก็จ้วงใหญ่จ้วงใหญ่อ่าจ้วงเอาจ้วงเอาจนจบรอบนี้มาได้ไอโจคุงของเราก็มาลูบหัวให้กำลังใจเหล่าเมียเมียทุกคนนะอ่าทำดีมากเก่งมากขอบใจนะ <laughs> กูจะโดนเลยเปล่าว่าโมกดี <laughs> อ่ะ ส่วนอีกแก๊งกอริลลาตัวบอสเนี่ยนะที่เห็นเหล่าเมียเมียของไอโจของเราเนี่ยจ้วงเอาจ้วงเอาแบบไม่สนหน้าอิดหน้าพรมอะไรเนี่ยก็เกิดความคาใจนะอ้าวไอ้เหี้ยมึงไปตายอดตายอยากที่ไหนมาเนี่ย เออมันต้องฝืนขนาดไหนเนี่ยไอโจของเราบอกพวกเขาไม่ได้ฝืนสักหน่อยเออแล้วไอโจของเราเนี่ยก็พูดแบบหล่อๆไปนะการทำเพื่อใครสักคนน่ะก็สามารถดึงพลังออกมาได้ซึ่งนั่นก็คือพลังของเขากับเหล่าของเมียยังไงล่ะ เหี้ยแม่งพลังอย่างกาวเลยสัตว์ เออและแล้วก็มาถึงรอบชิงสุดท้ายนะคุณพิธีกรของเราเนี่ยนะอ่าก็บอกให้นักแข่งกินจูเนี่ยขึ้นเวทีได้แล้วน้องคุรุมิของเราก็บอกนะเฮ้ยมึงลูบเกษตรหรือยังเนี่ยรอบชิงมันจะเริ่มแข่งแล้วเนี่ยไอโจของเราบอกไม่ได้ลูบหัวนะตอนนี้ลูบท้องอยู่กลัวสักพักลูบหลังแล้วแหละ <laughs> แม่งแน่นกันทุกคนเลยตอนนี้เหี้ย อ่ะน้องคุรุมิของเราก็ชิบหายและเดี่ยงกันทุกคนเลยแต่ไม่เป็นไรนะน้องคุรุมิของเราเนี่ยกะว่าจะลงแข่งคนเดียวอยู่แล้วอ่าไม่หวังพึ่งอีพวกนี้อยู่แล้วล่ะและในรอบชิงเนี่ยนะรอบนี้ก็จะเป็นการแข่งกินราเมงอ่าแต่ก็ยังไม่พอนะเพราะว่ารอบนี้ก็ยังได้คะแนนเพิ่มเป็นสองเท่าด้วยทำให้คนที่แพ้ในรอบก่อนๆเนี่ยสามารถพลิกกลับมาชนะได้ในทีเดียวพอได้สัญญานะทั้งสามทีมเนี่ยก็เริ่มจ้วงเอาจ้วงเอานะแต่ว่าอีกอริลลาตัวบอสของเราเนี่ยมือเริ่มแข็งกินต่อไม่ไหวละอ่าแต่ด้วยสปิริตของกอริลลาตัวบอสเนี่ยกอริลลาตัวบอสของเราก็จะขอสู้ตายพวกตัวกระจอกที่เห็นสปิริตอันแรงกล้าเนี่ยพวกตัวกระจอกเองก็จะขอสู้ตายด้วยถ้าเราตายเราก็ตายกันหมดนี่แหละหัวหน้าใช่เฮียตายจริงๆด้วยสัตว์ไปไปไปเฮียหมดงบแล้ว <laughs> ไอสัตว์แตกยกตี้เออ ตัดภาพมาที่การแข่งขันกันต่ออ่ะซึ่งตอนนี้ก็เหลือบอกจังโก้กับน้องคุรุมิซึ่งต่างคนต่างไม่มีใครยอมกันนะซึ่งบอกจังโก้ของเราเนี่ยก็มั่นใจในการแข่งขันครั้งนี้มากเพราะแม่งโกงนี่เอง <laughs> ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งโกง <laughs> อ่ะโดยมันใส่ชุดที่มีถังใส่อาหารไว้ด้านในโดยที่ตัวมันเองเนี่ยไม่ได้กินแม้แต่น้อยเลยแต่น้องคุรุมิของเราก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันน้องยังคงเติมอาหารเรื่อยๆจนเวลาผ่านไปน้องคุรุมิของเราก็เริ่มถึงขีดจำกัดแล้วอ่าเธอเริ่มกินไม่ไหวทำให้น้องเองก็เริ่มรู้สึกเสียใจเหมือนกันที่ไม่ไว้ใจเหล่าเมียเมียคนอื่นเนี่ยแต่ในขณะนั้นเองทุกคนที่รู้สึกถึงความสิ้นหวังของน้องคุรุมิเนี่ยทำให้ทุกคนก็ฟื้นคืนชีพมาช่วยน้องคุรุมิกินแม้ว่าที่ผ่านมาน้องคุรุมิกูจะเห่าใส่เหล่าเมียเมียคนอื่นแบบไม่พักเลย <laughs> ไอสัตว์เห่าเหลือเกินไอ้เหี้ยอินดากูตบแม่งไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่ใช่อ่ะและด้วยพลังของไอโจและเหล่าผองเมียเนี่ยก็ทำให้ถังใส่อาหารของบอกจังโก้เนี่ยที่มันซ่อนเอาไว้เนี่ยเออเริ่มจะเต็มแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะบอกจังโก้เองก็ยังไม่ได้กินอะไรเหมือนกันอ่าบอกจังโก้เนี่ยก็มีกระเพาะของมันเนี่ยยังสู้ได้อยู่อ่าและหลังจากนั้นทุกคนเนี่ยนะก็จวงเอาจวงเอานะจนแม่งเริ่มแตกกันทีละคนทีละคนนะจนเหลือน้องคุรุมิกับบอกจังโก้นี่แหละแต่ว่าสภาพก็ล่อแร่ล่อแร่อยู่เหมือนกันนะอ่าซึ่งในชามของทั้งสองคนเนี่ยก็เหลือคำสุดท้ายพอดีทั้งสองคนเนี่ยนะก็ตะเกียกตะกายเพื่อจะกินคำสุดท้ายให้ได้แต่ในระหว่างนั้นเองนะไอโจของเราเนี่ยก็ได้คลานมาที่น้องคุรุมิและไอโจของเราเนี่ยก็เข้าไปกระซิบข้างๆหูน้องโดยไอโจบอกว่าถ้าชนะเนี่ยจะจัดให้ดอกหนึ่ง <laughs> ไก่เหี้ยละเออไม่ใช่อ่ะไอโจของ